กล้อง
ปิด
And action.
อุ้ย ทำอะไรกันดีล่ะเรา เอางี้ไหม เตยว่าเราเล่นจ้องตากันดีไหมคะ แต่ว่าเตยขอตัวช่วยนะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สามฮึบ ฮึบ ฮึบอุ้ย
ครับ
คุณคงเข้าใจเข้าที
โอเคครับ
ฮึบ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สามฮึบ จะไม่ไหวแล้ว เตยกระพริบก่อนนะคะ เอางี้แล้วกัน เตยไม่รู้จะให้อะไรอะค่ะ แต่ให้รอยยิ้มแล้วกันนะคะ ยิ้ม
มาแชร์ความสุขกันไหม